จะไปไหนกัน
เราจะไปทเวน twenty twenty one พัทยา
เทอร์มินอลอะไรเทอร์มินอล
Terminal Twenty One พัทยา ตอนนี้เราอยู่ที่
Terminal twenty-one
Twenty Twenty One นะครับ ตอนนี้เราจะมากินข้าวนะครับ มากินข้าวกันที่ food court นะครับ
นั่นน่ะปัง ไปเดิน ซื้ออะไรมาบ้าง
เกี๊ยวซ่ากับวาซาบะ
ไหนกินเลย ใส่ พายุพายุพายุ กิน
ใกล้ๆเลย
เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ซื้ออะไรมา
อันนี้ ซื้อน้ำแข็งใสมา แล้วมี
ใส่
เยลลี่ฟ้าฉาบก๊วยขนมปัง
ใส่น้ำอะไร
น้ำน้ำแดง
ไหนลองกินลองกิน
มีนมด้วยนะ
มาตอนนี้มาตอนนี้ เป็นไงบ้าง
อร่อย
เนื้อแข็ง
ตอนตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านอาหารอยู่นะครับเรากำลังออกนะคะตอนนี้เราจะ กำลังออกไปซื้อของ
แขนตึง
อย่างอื่นเล่นนะครับ นี่ครับประมาณรอบก็จะเป็นแบบ ไม่รู้ไม่ร้องไม่
อ่ะ ฟังเพลง
เจ้าแห่งเสียงเพลง เมโลดีหาจนมาหามันเดียว โปรดฟังเสียงเจ้าแห่งเสียงเพลง เมโล หา จนมาหามันเดียว โปรดฟังเสียงเจ้าแห่งเสียงเพลง เมโลเดีย จนมา เลย โปรดฟังเสียงเจ้าแห่งเสียงเพลง เมโลเดียหา หากินมามาเร็ว โปรดฟังเสียงเจ้าแห่ง เสียงเพลง ไอ้มาดูนี่เร็ว บนนู้นมีรถแฟตโฟด้วยป่ะ นั่นน่ะ อุ้ยมีรถสปอร์ตด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย